นี่ มมันสร้างเลย
เออ
ไว้
เพิ่งไปป่ามาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทิศขยับไปทางนั้นเลยนี่นี่ เอา
เออ
ขึ้นหน่อยนึง นี่ไหมนี่ไหม โอ้นี่บ่เนี่ย
มูนี่ละ
โอ้เหนื่อยครับนี่เป็นบรรยากาศ
ใส่ ใส่
จริงๆของชีวิต
งัดใส่ มึงงัดขึ้น
ชาวไร่ครับ
มึงเอาออกจากหันนะ เออ
เดี๋ยวเขาสู้
นั่นน่ะได้เลย
มันบ่ตรงเนี่ยนั่น
จริงไหมมันเจ้าก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ โดนเดินโดนโดนนะพี่น้องนะยังโผล่หนามาตัวนึง นะครับ ฮ้อนแดดพี่น้องฮ้อนแดด นะครับวันนี้จะพาท่านไปรับชมแปลงมันครับ แปลงมันของ ของเขานี่แหละ เป็นแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่เก็บกู้นะครับใช้ เอ็ม ยู ห้าสิบห้า เก็บกู้นะครับแล้วก็แปลงแปลงที่รถไถ เอ็ม ยู เรามายางระเบิดสองปีซ้อนนะครับยางรั่วสองปีซ้อนนะครับ สงสัยสิบ่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ก่อนลงเห็นในเห็นหน้าบ่ได้บอกนะครับเดี๋ยวจะพาไปรับชมนะครับแดดมันร้อนพี่น้องเดี๋ยว กล้องผมมันสิ ร้อนนะครับผมต้องกางร่มถ่ายนะครับ แดดมันร้อนครับกล้องก็จะเสียเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้กล้องมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าผัก ขอบคุณนะครับขอบคุณก่อนที่ตัดไปเดี๋ยวนะครับขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube นะครับหมื่นหมื่นกระซับแล้วล่ะนะครับ มาไกลมากแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเดินตื้นตัน เนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปเบื้องหน้าเบื้องหน้าผมเบื้องหลังบ่ได้ครับมันหน้าตาบ่ดี เดี๋ยวผู้ชมเพิ่นสิเบื่อเดี๋ยวตัดภาพไปขอบคุณครับ มาครับมาเบิ่ง บทต่อ นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นจะพาท่านไปรับชมนี่ครับ มันห้วยบงครับพี่น้องห้วยบงเก้าสิบนะครับ เดี๋ยวสิ ปลูกไม้ไถปลูกไม้แล้วนะครับ ปีนี้เอาห้วยบงมาใส่เต็มๆเลยปีก้อนนี่ มันพัดนี่อย่างบูมั่งก่อนขาวแต่ปีนี้มาเลยเอาห้วยบงมาใส่ห้วยบงเก้าสิบ อย่างที่ผมมักน้ำอยู่นะครับพันเนี้ยนะครับเพราะว่าหัวถ้าถึงขวบเขานี่แหละหัวมันจะเบลเลอร์บาล่าอะไรนะครับ นะครับ ก็ สามกระบอกติดพี่น้องไง นี่เห็นว่ามันก็มีอยู่ หญ้ากันหลายอยู่ แต่ว่าท่านได้เอาหุ่นมัน คือคือ ประสบผลสำเร็จคือมันเก้าเดือนมันก็กู้ได้แล้วล่ะไอ้ตัวเนี้ยแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ มันปีหนึ่งเดี๋ยวผมสิบห้าผมเคยใช้ลงจอเราแล้วล่ะครับปีหนึ่งปีปีสองเดือนนี่หัวมัน ใหญ่มากนะครับแล้วก็เขาส่งลงแป้งนะเจ้าใหญ่ที่ที่ผมเคยลงไว้นะครับ มันก็เลย เป็นที่ติดตาตรึงใจนะครับ กับมังกรขาวก็ดีนะครับ ยัง ยังอีกโซนหนึ่งอย่างของน้องน้องออฟเนี่ยเกษตรออฟเนี่ยทำเกษตรง่ายๆเขาจะ เป็นพวกเกษตรศาสตร์แน่ มันก็ดีแหละครับกับอีหยังเอิ้น ซี เอ็ม อาร์ คืออย่างแน่ล่ะ นะครับ แต่ว่าคลิปเฮาเนี่ยผมผมนี่ติดใจห้วยบงไล่ห้วยบงเก้าศูนย์เนี่ยผมเห็นหัวมันแล้ว นะครับ ก็มันแรงครับนี่เห็นไหมครับมันมีก็มี เกิดบ้างงอกบ้างไม่มีงอกบ้างนะครับแช่ท่อนพันธุ์ตามสูตรนะครับ ก็จะนำท่านมารับชมนะครับว่ามันจะมีสาระอะไรบ้างคลิปนี้นะครับ นะครับมันเพิ่งปลูกได้เดือนหนึ่งนะครับ แปลงนี้นะครับ มันปลูกไว้มันก็บ่งามพี่น้องมันเป็นดินทรายครับปรุงดินแล้วก็ปรุงอยู่ รองพื้นด้วยขี้ไก่อยู่แต่ร่องบ่หลายเพราะมันไก่ครับมันขนมาหลายบ่ได้ นะครับเป็นพันธุ์ห้วยบงเก้าศูนย์อายุหนึ่งเดือนนะครับ ก็เลยลองปลูกมันไว้นะครับ ข้อดีของการปลูกมันเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันต้นทุนต่ำมากนะครับใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวเองนะครับ แล้วก็ทิ้งแล้วก็ปล่อยยาวนะครับที่ผมพูดอยู่เสมอว่า ต้นทุนของการทำมันสำปะหลังเนี่ยมันจะถูกนะครับตันหนึ่ง สามพันหนึ่งสี่พันบาทนะครับ ปุ๋ยก็ใส่ครั้งเดียวนะครับสียางเนี่ยแต่เอาหุ้นมันนั่นแหละครับ แต่ห่างนะครับร่องเนี่ยร่องร่องเนี่ยห่างรถรถไถส้มรถไถยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแรงยี่สิบสี่แรงยี่สิบเจ็ดแรงนี่เข้าได้นะครับ เนี่ยนะครับระยะห่างระหว่างร่องเนี่ยครับเมตร เมตรยี่สิบเมตรสามสิบคืออะไรครับวิ่งเข้าได้สบายครับ แต่ว่าที่แปลงนี้นะครับ น้องจะบอกว่ามันเป็นดินทรายขี้เป็ดหมายความว่า มันไปขวดร่องมันแล้วมันจะขูร่องนะพี่น้องนะครับ มันสิขูลง ขูลงเลยแหละ เราก็เลยบ่ค่อยเอารถหน่อยไถหน่อยครับมาแลนนะครับเข้ามาวิ่งเท่าไหร่นะครับ ดูสภาพนะครับเดี๋ยวถ้าโดนฝนเนี่ยเขาจะเขียวเน่าๆขึ้นเลยนะครับ เขียวเน่าๆขึ้นอย่างวันที่พี่น้องอันเดี๋ยวน้องเอ็มมัน เอฟซียาโสธรแล้วสิบ่เข้าใจเขียวเน่าๆเนี่ย มันที่เขียว เขียวปื้อนะ นะครับ แต่นี่มันมันเป็นช่วงหน้าแล้งอยู่นะครับเดี๋ยวสัก ฝนตกมาเนี่ยเขาก็จะโดนปุ๋ยเข้าไปเขาก็จะเขียวก็จะแตกพุ่มนะครับ แตกพุ่มขึ้นแต่ว่าแล้วผมผมว่าผมมองว่ามันทีอยู่นะครับเนี่ยนะครับ สิบเจ็ดสิบแปดสิบสิบถึงเก้าสิบนะครับระยะห่าง แต่รับเม็ดกับบ่มีเนี่ยบ่มีคือของช่องน้องออฟเด้ <laughs> น้องออฟเนี่ยเอาแต่รับเม็ดมาวัดเลยเด้ นะครับ เกษตรออฟเพิ่นวัดเฮ็ดดีดีดอกครับเพิ่นผ้าขวดหัวมัน <laughs> เนี่ยนะครับก็เลยถือโอกาสมามามาดูนะครับคือมันปลูกแบบทิ้งแหละครับน้องชายก็บอกว่าไม่ได้ดูเลย เพราะว่าตอนนี้เพื่อไป มัวยุ่งอยู่แต่กับไร่อ้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ห้วยบงเก้าศูนย์อายุหนึ่งปีปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดนะครับ คุณละฝนตกเสียหุ่นมันเยอะๆรอบสองรอบ แต่ว่าไร่มันเนี่ยเราจะไม่ฉีดยานะครับไม่ไม่จะไม่ฉีดยาเหมือนไร่อ้อยนะครับ แต่ถามว่ามันคุ้มไหม ลงทุนในมันสำปะหลังคุ้มครับ มันมันอ่าแต่ว่ามันสำปะหลังมันจะไม่มีเงินเพิ่มเงินค่าความหวาน เงินอ่าเบื้องสุดท้ายคือมัน อ่าส่งเข้าโรงแป้งหรือว่าลานเนี่ยจบเลยรับเงินก่อนเงินสดมาใส่เงินเบิด แล้วก็แล้วนะครับแต่อ้อยเนี่ยเขาจะผูกพันไปเรื่อยๆนะครับมีเบื้องต้นมีความหวานมีสวยงาม มีเบื้องสุดท้ายอีกเออ มีค่าจ้างตัดอีกเออรัฐบาลจ้างตัดบ่อยเผานะครับร้อยยี่สิบบาทต่อตันอีก แต่ว่าปีนี้ อ้อยเนี่ยนะครับน่าจะพุ่งขึ้นในสองพัน สองพันกว่าบาทในตลาดมืด ตลาดมืดก็ไม่ว่าตลาดที่เขาจะเฮ็ดโควต้าแล้วเขาจะบ่พ่อเขาจะมารัด ช้อนซื้ออยู่หน้าโรงงานนะครับความหมายคือมันอย่างนั้น คือพวกจับเสือมือเปล่าเพิ่นบ่มีให้อ้อยแต่ว่าเพิ่นมีเงินเยอะครับเขาก็มาซื้อ เอาผมบอกไปเรื่องอื่นแล้วเอาเบิ้งนะครับนี่เป็นห้วยวงเก้าสิบนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะไม่เท่ากันแล้วรู้สึกว่าจะ มันสิงามกว่าได้เพราะข้างล่างมันหุ้มมั่งเนี่ย เนี่ยนะครับ มันหุ้มก็คือว่ามันมันมันชุ่มชื้นกว่านะครับเนี่ยฝั่งนี้จะงามกว่าเนี่ยนะครับ อายุหนึ่งเดือน หุ่นมันมาแนวนะครับ ปลูกแบบทิ้งเลยนะครับ ฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะเพราะ มันไม่มีเวลาดูนะครับนี่นี่คือข้อดีของเขานะเรา มันถึงต้นทุนต่ำนะครับปลูกยังไงก็พอปลูกปลูกทิ้งๆคว้างๆพอถึงเวลาก็มา ก็ทำเงิน อยู่นะครับเนี่ยนะครับ ข้างล่างมันสีงามกว่าข้างบนได้พี่น้องไอ้นี่เบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วนี่ มันไปบ่ทั่วพี่น้องไอ้ผมกลับมาเฮ็ด YouTube มันก็ไปบ่ทั่วมันไปบ่ถึง เป็นที่อีกแปลงหนึ่งของน้องนะครับของคุณพ่อนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้มันจะเป็นที่นา มันหุ่มน้ำน้ำขังนะครับมันก็เลยจะงามหน่อยทางนี้นะครับ แสดงว่าเพื่อนว่าท่านได้เอาไรวันมาได้เอาหุ่นมันดอกครับพี่น้อง กล่าวโดยสรุปก็คือคลิปนี้ท่านจะได้ประโยชน์อย่างก็คือพามาเมืองไร่มันครับ จะบอกว่าปุ๋ยยังไม่ได้ใส่อะไรก็ยังไม่ได้ใส่จะปล่อยอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวรถ บี ยี่สิบเอ็ด วิ่งแป๊บเดียวนะครับเนี่ยวิ่งวิ่งตรงกลางร่องเนี่ยนะครับขึ้นไปนู่นนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เป็นแปลงยางพารานะครับแต่ว่าเขาก็ลื้อแล้วนะครับ มาปลูกมันมันมันราคาดีนะครับพี่น้องตันหนึ่งสามพันกว่าบาทนะครับ สี่พันกว่าบาทนะครับ ห้าพันขยับไปถึงโค้ยเขาเจ้ากับบอลเฮ็ดแล้วอ่อยนะครับ นะครับ ก็เลยพามาดูนะครับ ย้ำอีกถึงว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเดิมเดิมฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดนะครับ ปุ๋ยก็ยังไม่ใส่นะครับ สิปล่อยมันอย่างนี้นะครับขอขออย่างเดียวครับมันสำปะหลังเนี่ยครับอย่าให้น้ำท่วมขังเพราะหัวมันจะเน่าครับปีก่อนได้ประสบ ปัญหาหัวเน่านะครับทั้งช่องเราทั้งช่องเกษตรออฟ ดูแล้วโอ้โห คนทำมันนะครับน้ำตาจะไหลเพราะว่า หัวมันเน่าเนี่ยโอ้โหมันมันเหม็นมัน มันแทนที่มันจะเป็นเงินนะครับมันก็ บ่เป็นเงินมันก็เสียไปอย่างนี้แหละครับ นี่ครับพ่อได้อยู่พ่อได้อยู่ นี่แหละครับข้อดีของมันสำปะหลังมันมันต้นทุนมันต่ำนะครับ เออ ปุ๋ยก็ใส่หน่อยถ้าเป็นอ้อยผมใส่เพิ่นใส่ตั้งสามสี่รอบผมเนี่ยครับ แล้วเงินทั้งหมดก็หมดไปกับค่าปุ๋ยนะครับ หมดไปกับค่าปุ๋ย ก็พามาดูครับไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็มามาดูหน่อยว่าบันทึกไว้ว่าปีนี้ น่าจะเป็นปีที่ดีนะครับแปลงนี้ เพราะว่าปีก่อนนี้ก็ก็โอเคนะครับ เวลาเก็บกู้เราก็ใช้ เอ็ม ยู เรานะครับก็เลยไม่ไม่ได้นั่นไม่ได้ลำบากสักเท่าไหร่ กับทีมงานจตุรงค์คือเก่าละเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ พยายามสิใส่เนื้อหาเข้าไปหลายๆอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่า เฮาก็เป็นคนเฮ็ดงานออฟฟิศเนาะไม่เฮ็ดช่อง YouTube แต่บ่ได้คุกคีตีโมงอยู่ประจำคือช่องอื่นแต่ว่าก็เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เรียนรู้ครับมีที่ก็อย่าไปถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เออเอามาขายผมนี่ <laughs> ผมมีเงินซื้อหรอกครับ <laughs> นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะทิ้งภาพให้ดูนะครับ